มาดูประตูนะคะนี่ ประตูผ้า อมฝุ่นเลอะ เช็ดทำความสะอาดได้ยากมากๆนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนทั้งคันนะคะเนี่ย เปลี่ยนเบาะทั้งคันเลย โอ้ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นหนัง PVC นะคะที่มีคุณสมบัติเช็ดทำความสะอาดง่าย ดูแลง่ายมากเลยค่ะกันน้ำกันฝุ่นกันเชื้อโรคกันเชื้อรานะคะเชื้อราไม่ขึ้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดู ทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เป็นไง Honda City ทำเสร็จสวยขนาดไหน ซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยนะคะนี่ สวยมากๆเลยค่ะ เช็ดง่ายดูแลง่ายนะคะ PVC สวยทั้งคันค่ะ นี่เป็นการเย็บตะเข็บคู่เพื่อให้มันแข็งแรงและคงทนแล้วก็สวยงามนะคะเนี่ย สวยมาก ใครสนใจนะคะรีบทักเข้ามาได้เลยนะเนี่ย ทักเข้ามาสอบถามได้โทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ ร้านเรานี่เลย